รีวิวเครื่องเล่นเทปใบ้นะครับหรือว่าเทป deck นะครับเป็นยี่ห้อ Technics โมเดล อาร์ เอส หนึ่ง ดับเบิลยู นะครับตัวนี้ Made in Japan ใช้งานได้เต็มระบบเป็นเทปสองฝั่งนะครับซ้ายขวาอัดแบบ speed มีระบบ Dolby เอ็น อาร์ นะครับ Dolby Digital เอ็น อาร์ มีไมค์มี Line In Line Out นะครับใช้งานได้เต็มระบบเลยมีช่อง Direct นะครับ Direct Connector ตรงนี้นะ ผมจะ test แค่ระบบ Line In Line Out แล้วก็ระบบอัดเสียงระบบอัด speed จากเทปสู่เทปนะครับ ข้างหลังก็จะมี Line Out กับ Line In นะครับ สำหรับต่อออกลำโพงก็มี Line Out นะครับเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ อาร์ ซี เอ แดงขาว แล้วก็มีมีมี Line Out เนี่ย อาร์ ซี เอ แดงขาว Line In อาร์ ซี เอ แดงขาวเหมือนกันนะต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาเพื่ออัดลงเครื่องนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี้ Made in Japan เป็นไฟร้อยนะครับมีหม้อแปลงลูกนี้แถมให้ซื้อไปเสียบ ใช้ไฟบ้านเราได้เลยโดยผ่านหม้อแปลงลูกนี้นะครับห้ามเสียบไฟเราโดยตรงโดยที่ไม่ผ่านหม้อแปลงลูกนี้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ระบบอ่าอันนี้ให้ก่อนนะฮะ Line In นะครับต่อจากอุปกรณ์ภายนอกผ่านสาย อาร์ ซี เอ นะครับ นะครับอย่างผมนี่ อาร์ ซี เอ แล้วก็มา เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ต่อจาก Walkman นะครับเครื่องนี้นะฮะ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะผ่านสาย อาร์ ซี เอ แล้วก็มาเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า อย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ม้วนเปล่านะฮะ มันออกแบบมาสำหรับอัดนะครับอัดลงเทปนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบเปิดจาก Walkman โดยตรงนะฮะว่ามันจะเข้าไหมครับหนึ่งนะครับ ด้านหลังมี volume นะ นะครับมี volume ขึ้นลงนะฮะมันออกแบบไว้ให้อัดนะครับไม่ติดนะครับ กด record นะครับปุ่มนี้ อันนี้คือเปิดจากเครื่องนี้นะฮะอย่างนี้ผม pause ไว้อันนี้ on นะครับ นะครับ เนี่ยดูด้านหลัง ด้านหลังจะมี volume ตรงนี้อีกอันหนึ่งเอาไว้เปิด เสียง line in line out นะครับมามันมืดนิดนึงโทษทีนะครับ อ่าจะมี volume line in line out นะครับตรงนี้นะครับ นะฮะสามารถเปิดขึ้นลงได้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมี volume ไมค์นะฮะใช้งานได้เหมือนกันเป็น หกจุดสาม นะครับ ไมค์ตรงนี้นะผม test เรียบร้อยใช้งานได้เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินนะครับ reset ได้นะครับ อันนี้อาจจะอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาที่เทปนะครับ อันนี้ผมกด pause play พอกด stop เทปมันก็จะตัดไปนะฮะเดี๋ยวผมลองฟังดูนะครับกดซ้ายกดซ้ายกดขวาเต็มระบบนะเลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินนะครับ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะอันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ที่อัดอัดจากตัวนี้เสียงชัดเจนมากนะครับ เสียงใสปิ๊งเลยนะครับ อันนี้คือต่อให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ เนี่ยเสียงดีมากนะครับ ต่อไปผมจะอัดแบบ speed จะ test ระบบอัดให้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยฟังระบาสำหรับคนที่จะฟังเสียงให้กอไปด้านหลังได้เลย กดปุ่ม eject นะฮะ ใส่ม้วนเข้าไปม้วนใส่แนวคว่ำนะครับ ตัวนี้ไม่ auto reverse นะ ธรรมดาทั้งสอง เดี๋ยวจะอัดจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ กด record นะครับ กด record ปุ๊บ มันจะไม่มีเสียงเห็นไหมฮะ มันจะไม่เดิน ทุกอย่างมันจะไม่เดิน เราต้องกดคำว่า อ่า ตรงนี้นะฮะ ถ้าจะอัดนะครับ ให้กดตรงว่า double แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย double mic mix นะฮะ เสียงมันถึงจะออกนะครับ ไม่งั้นก็หมุนอย่างเดียว ซึ่งเราจะไม่มีเสียงออกนะครับ ซึ่งถ้าจะอัดแบบเร็ว อาจจะเทปสู่เทปแบบเร็วให้กด speed นะครับ tape speed นะครับ อันนี้เป็นระบบเสียง Dolby นะครับ อันนี้อัดแบบเร็ว อัดธรรมดาก็ off ตัวนี้ออกนะครับแบบเร็ว แต่อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมกดตัวนี้ไม่งั้นเราไม่ได้ยินนะครับ ทดสอบฟังดูนะครับ ขอซ้าย เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินนะครับ กด play ครับ ปุ่มทุกอย่างเป็นแบบระบบสั้นนะฮะ อันนี้คือที่อัดเมื่อกี้นะครับ จากฝั่งนี้นะฮะ
夕焼け
อาจจากฝั่งนี้นะ
雲よ私は行きたい
สลับกันเล่นก็กด stop นะฮะ stop ก็มาเล่นฝั่งนี้ อย่าลืมว่าเวลาอัดให้กด double นะ สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดิน เดี๋ยวจะให้ฟังเทปทีละฝั่งนะฮะ
楽し
เทปใบนี่เสียงจะนิ่งจะดีมากนะครับ เหมาะสำหรับซื้อไปอัดเสียงนะครับ
初めての
อันนี้หลุมสอง อ่า หลุมหนึ่งนะครับ
หากวันใดเผยใจกลัวเกิน
เสียงคือใสมากนะครับ เปิดเยอะไม่ได้นะครับ เพลงไทยต้องขออภัย ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบ เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเต็มระบบ ระบบเทป ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ เป็นระบบ Dolby ด้วยนะครับ
けにバラ
Dolby System Dolby เอ็น อาร์ นะครับ
色の愛の花が咲く愛の花。
โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ ตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ตัวเครื่องเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้บานแต่น้ำหนักเยอะนะครับ เครื่องเป็นไฟร้อยนะครับ มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ